หลังมันไม่มีปุ๊บพอไม่มีชาวบ้านไม่มีอะไรน้ำมันท่วมเข้ามา ก็เลยทางผู้ใหญ่ก็เลยไปขอการไฟฟ้าว่าให้ขอย้ายมาเป็นเดินสายให้ข้างในเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือไฟดับทีเวลาลมจัดไฟดับทีก็ จะดับไปทีครึ่งเดือน7 วัน เพราะการจะซ่อมแซมอะไรมันลำบากเพราะคลื่นลมจัดหรืออะไรที่จะออกมาทำก็มาจะไปขอพระป่าคุณกรทัพรังสีรู้สึกว่าจะเป็นวันที่15 กันยากลับเข้ามาก็นึกว่าวัดพังหมดแล้ว เดินเข้ามาเนี่ยคือลมมันแรงมากคลื่นลมแรงมาก ก็มาดูว่าโอ้โหคลื่นมันโถมขนาดนี้เราจะทำยังไงคือเมื่อ 2-3 ปีก่อนนี้หินก็ไม่ได้สูงแบบนี้ พอเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะอาตมาก็มีความคิดที่ว่าจะทำยังไงที่จะต้องป้องกันอย่างเงี้ยจะต้องมีการป้องกันจะต้องมีการทำอะไรตรงนี้ขึ้นมา
เดิมเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆประจำหมู่บ้าน แต่เคยถูกทิ้งจนเป็นสำนักร้าง กระทั่งเมื่อมีชาวบ้านที่มีแรงศรัทธาเกิดจิตที่จะพัฒนาฟื้นฟู จนยกฐานะกลายเป็นวัด โดยได้ชื่อเรียกตามชื่อชุมชนว่าวัดขุนสมุทรทราวาส แต่ชาวบ้านในถิ่นนี้และในละแวกใกล้เคียง จะเรียกกันตามความเคยชินว่าวัดขุนสมุทรจีน ที่ดินของวัดได้รับบริจาคจากชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งแต่เดิมมีหลักฐานว่าเคยตั้งอยู่บนพื้นที่ที่รวมกันได้ถึง76ไร่เศษ วัดขุนสมุทรจีนแห่งนี้ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต้องกลับมาให้ความใส่ใจในสภาพแวดล้อมมากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุจากการเกิดวิกฤตภาวะอุณหภูมิโลกร้อนขึ้น ที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สาเหตุจากการสร้างเขื่อนชะลอการไหลของแม่น้ำ ซึ่งทำให้ตะกอนดินดำไหลลงมาสะสมที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาน้อยลง หรือเกิดจากเหตุอื่นใดก็ตาม ที่เป็นเหตุให้น้ำทะเลหนุนสูงและคลื่นซัดรุนแรงขึ้น